สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเหมยลี่ฮวงพอดแคสต์ค่ะ วันนี้จะชวนกันคุยเรื่องว่า จะทะเลาะกันยังไงให้รักกันมากขึ้นพี่เจ ฟังดูย้อนแย้งดีไหมทุกการทะเลาะมันรักกันได้ด้วยเหรอวะแต่ว่าตอนที่ตั้งประเด็นนี้ขึ้นมานะมันก็มีนึกเออสมัยก่อนคุณยายเคยเล่าให้ฟังว่าบ้านไหนนะยิ่งตีกันเยอะลูกยิ่งดก
อืม
เออมันก็น่าจะมีความเป็นไปได้เนาะเออโกรธกันเยอะๆเอ้ยแต่ลูกยิ่งดกเอ๊ะเขาทำยังไงนะอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วสมัยนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมอ่า
ก็น่าจะเป็นเนาะพอฟังอันเนี้ยที่ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะแล้วก็ก็เลยลูกยิ่งดกอ่ะพี่ไปนึกถึงอะไรรู้ไหม
เออ
พี่นึกถึงดราก้อนบอล
อะไรคะ
หงอคงอ่ะหงอคงถ้าใครดูการ์ตูนหรืออ่านการ์ตูนดราก้อนบอลอ่ะ
อ๋อไม่เคยดู เล่าหน่อยเล่าหน่อย อืม
พระเอกชื่อหงอคงหงอคงเป็นชาวไซย่าโอเคนะ
หอคง อ่าอ่าอ่า
เป็นเผ่านักรบ ทุกครั้งที่หงอคงต้องต่อสู้กับคู่ปรับคู่ต่อสู้อ่ะ
ค่ะ เออ
แล้วก็จะแบบปางตายพอปางตายปุ๊บตัวเองก็จะ
เออ
พอ recover กลับมาปุ๊บตัวเองก็จะอัปเกรด เก่งขึ้นเรื่อยๆอ่า
อ่า
แล้วก็แบบมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดทั้งทั้งเรื่องเลยทั้งตลอดแบบเรื่องดราก้อนบอลเลยอะทุกครั้งที่พระเอก หงอคงเนาะสู้ แล้วก็เกือบเกือบจะแพ้
อืม
หรือบางทีก็
อืม
ชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ กลับมาก็จะแบบโอ้โหอัปเกรดอะอืม เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ออม ออมฟังดูแล้วออมว่ามันคล้ายๆกับเชื้อดื้อยา ก็
อ่า
ออมเรียนนี่เนาะเภสัชศาสตร์ชีวภาพเนาะไบโอฟาร์มใช่ ก็เชื้อ
อันนี้คือปริญญาเอกใช่ไหมด็อกเตอร์จบอันนี้
ใช่ ใช่ใช่ <laughs> เออเชื้อค่ะเวลาเรากินยาฆ่าเชื้อไม่ครบโดส
อืม
เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเชื้อเขาก็ปางตายอ่ะแต่พอกินไม่ครบโดสปุ๊บมันไม่ตายไง
อืม
แล้วก็คือก็กลับมาแข็งแรงกว่าเดิมแล้วยาตัวเดิมก็ฆ่าเขาไม่ได้แล้วด้วย
อืม
นี่คือเหตุผลว่าเวลาเราให้ยาฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลเวลาเราป่วยหนักๆอ่ะแล้วเราไม่สามารถเอาชนะเชื้อได้เวลาที่มันเกิด septicemia คือติดเชื้อในกระแสเลือดอ่ะ
อืม
เป็นเพราะว่าเราไปสร้างความแข็งแรงให้เชื้อด้วยการกินยาฆ่าเชื้อไม่ครบโดสเมื่อก่อนที่เราแบบเคยติดเชื้อมา
อ่า
คือพอเราโคม่าปุ๊บเชื้อแข็งแรงกว่าเราแล้วยาอะไรก็ฆ่าไม่ได้แล้วตอนนี้ยังไม่มียาซีรีส์ใหม่ด้วย
โอ้
เออ อืม
คือเชื้อมันก็ทำ เค เอ็ม เนาะเขาเรียกว่า transfer knowledge เนาะ
ใช่ ใช่เขา transfer knowledge กันด้วยการ conjugate ดี เอ็น เอ ไปให้กัน ว่าฉันผ่านมาได้แล้วนะแกเอาไปเลยฉันยกให้
อืม
เอาเอา ดี เอ็น เอ แข็งแรงฉันไปเลยแบบนั้น
อืมแล้วก็เลยพอฟัง
ไม่ตายเราจะแข็งแรง
พอฟังอย่างนี้ก็เลยนึกถึงในองค์กรคือคือพี่ก็เป็นที่ปรึกษาในบริษัทนะเนาะเวลาที่
<laughs> อืมค่ะ
เวลาที่ในองค์กรเนี่ยเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะมีเขาเรียกว่าถ้าถ้าองค์กรที่ทำ ไอ โซ เก้าพันเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดอันหนึ่งเขาเรียกว่า corrective action
ค่ะ
ทุกครั้งที่มีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าให้ใบคา ใบคา C A R คาเนี่ยมันย่อมาจาก
<laughs> เอ อ
corrective action request
อ่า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 
ไอใบคาเนี่ยอารมณ์ประมาณเหมือนใบสั่งอะเนาะเวลาเวลาเราฝ่าไฟแดงเงี้ยอ้าวเอาใบสั่งไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
เวลาเรามีพบข้อบกพร่องอะไรเงี้ยเราก็จะออกใบคาแล้วในใบคาเนี่ยมันก็จะระบุว่า
อืม
สาเหตุคืออะไร เออเออเดี๋ยวนะปัญหาคืออะไรเออแล้วก็ค่อยมาหาสาเหตุหาวิธีแก้หาวิธีป้องกันอะไรเงี้ย องค์กรนั้นเนี่ยก็จะอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆก็คือเขาก็จะไม่พลาดเรื่องเดิม
อืม อ่า
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะแต่ในชีวิตจริงเราเราพลาดเรื่องเดิมอยู่เปล่าใช่ไหม
อ๋อ แต่ชีวิตจริงเราไม่ได้เขียนใบคากันเนาะ
<laughs> งั้นเราต้องมาเขียนใบคาในชีวิตจริงหรือเปล่า
เวลา เวลาเวลาสมมตินะเออเนาะถ้าแบบคู่ความสัมพันธ์น่ะไม่ว่าจะแบบพ่อแม่ลูกหรือแบบเป็นแฟนกันสามีภรรยาทุกครั้งที่ละทะเลาะกันแล้วเรามาเขียนใบคาดีไหม
เออ เออ
เออ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยเออ
อาการ เออทะเลาะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุคืออะไรวิธีแก้คืออะไรอะไรเงี้ยเออก็ดีเนาะ
ไม่พอใจอะไรเออ โกรธเรื่องอะไรเออแก้ยังไงดีเออ
อาจจะได้ใบคาแบบหลายใบเลยเนาะ เออแล้วเราทุกครั้งที่ที่ที่คือเราจะไม่มามามาแก้เรื่องเดิม คือถ้าในองค์กรเนี่ยเขาเรียกว่าคาราคาซัง
ใช่ใช่ใช่ อืม
โอเคไอ้คาที่มันไม่ไม่ยอมแก้เขาเรียกคาราคาซัง หรือแก้ไปแล้วเอ้ยนึกว่านึกว่าแก้แล้วแต่เดี๋ยวมันก็เกิดอีกอันนี้แปลว่าแก้ไม่ถูกจุด
เออ เออ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยเป็นคาราคาซัง เออนั่นเอง เออเนาะ
เออ
จริงๆคู่ความสัมพันธ์น่าจะมาเขียนใบคาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมถ้าอย่างนั้นต้องเขียนแล้วแหละต้องชวนกันเขียนแล้วล่ะพี่ดีเจเด็กถ้าถ้าถ้ามีโคชชี่มาปรึกษาเรื่องนี้จะชวนเขียนใบคาล่ะเออ
เออ เออ เออเนาะน่าจะเอาแบบข้อกำหนดไอโซมาใช้กับชีวิตมั่งเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่บางทีมันเป็นเรื่องความรู้สึกอะบางทีมันแบบเกิดขึ้นแล้วเราก็ปล่อยผ่านนะคะแล้วพอมันเกิดขึ้นมาซ้ำอีกเราก็มองไม่เห็นมันอีกจับต้องไม่ได้อีกก็ปล่อยผ่านอีกมันก็เลยคาราคาซัง
อืม
อืม
แล้วแล้วบางทีมันก็ลืมไงลืม
เอามันออกมาซะ ใช่ ลืม
แต่ถ้าถ้าถ้าเขียนมันไว้อะมันก็จะแบบเฮ้ยไหนกลับมาย้อนอ่านหน่อยได้ตอนนั้นเคยพลาดเรื่องอะไร
อืม เออ
อ๋อแล้วเราสาเหตุคือวิธีแก้คืออะไรอะไรเงี้ย
สามเดือนที่แล้วเคยงอนเรื่องนี้อ้าวเดือนนี้มางอนอีกแล้วไหนแก้ยังไงเอามาดูซิ
เนาะ เออ
อืม
เออเนาะเออนี่เพิ่งคิดได้ตอนนี้เลยอะเนี่ย
<laughs> เออ อ่ะ ก็ทะเลาะกันยังไงคะให้ให้ให้รักกันมากขึ้นอ่ะเขียนใบคาละหนึ่งอ่ะสอง
ก็ สองเหรอ จริงๆ ประโยชน์ของใบคาเนี่ยมันคือเรื่องของการสรุปบทเรียน
อืม
หรือ
พลาดเรื่องอะไรใช่ไหม
เขาเรียกว่า lesson learn
อื ม
อ่า lesson learn อะไรเงี้ยหรือองค์กรที่ทำเรื่องเขาเรียก total productive maintenance เนาะ ที พี เอ็ม เนาะอันนี้ในโรงงานที่แบบมีเครื่องจักรเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะเรียกเรื่องพวกนี้ว่า
อืม อืม
one point lesson
อืม
โอ พี แอล เออ โอ พี แอล one point lesson ทุกครั้งที่ทะเลาะปุ๊บเขียนออกมาว่าเราได้เรียนรู้อะไร
อืม
เออแล้วก็ แล้วก็ มันมัน เราได้ประโยชน์อะไรจากการทะเลาะนั้นเออ
อืม
เนี่ย
อืม
พี่ว่ามันเป็นมันจะเป็นเรื่องดีมากเลย
อันเนี้ยเอาว่ามันเป็นเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ที่ใส่ใจเนาะและให้ความสำคัญกับการกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือรักกันมากกว่าเดิม
นะ อืม อืม
แต่
อืม
ถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญเออเออช่างมันไปเถอะลืมลืมมันไปผ่านปล่อยผ่านมันไปเรื่องมันเล็กนิดเดียว ใช่ไหมคะแต่พี่เชื่อไหมว่าไอ้ที่ว่าปล่อยผ่านมันไปเรื่องเล็กนิดเดียวมันไม่เคยผ่านจริงอะ
อืม
เพราะว่าสมองมนุษย์เนี่ยมันเป็นสมองที่อยู่กับอดีต <laughs> มันเป็นมันเป็นเครื่องบันทึกอดีตเคลื่อนที่มันสมองมนุษย์คือเครื่องบันทึกอดีตใช้คำนี้ได้เลย
เห็นด้วยเห็นด้วย อ่า
เวลาที่เกิดอะไรขึ้นเราจะเอาอดีตมาประมวลผลแล้วก็คาดการณ์อนาคตโดยที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ได้เคลียร์มันเหมือนกับเป็นไฟล์ขยะที่ทำให้เครื่องหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนะเราก็จะแบบ เหมือนกับประมวลผลช้าขึ้นเวลาที่มันมี bug อยู่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมอยู่เยอะๆอะเราไม่ได้แบบ delete bug ออกอะมันจะประมวลผลช้า
อืม
นะคะแล้วถ้าไม่ได้เคลียร์ไม่ได้คุยไม่ได้ลบขยะทิ้งอ่ะสักวันหนึ่งอ่ะ <laughs> บึ้ม
ไฟล์ขยะเต็ม เซิร์ฟเวอร์เต็ม
ใช่ ใช่แฮง
ฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างนี้
เออใช่เปลี่ยนเครื่องใหม่พัง
คือยังไงมันยังยังไงมันก็จะย่อมมีวันเต็มอ่ะอืมไฟล์ขยะ
ใช่ ถ้าไม่เคลียร์ไฟล์ขยะออก
อืม
อืม แต่ทีนี้เนี่ยมันจะทำยังไงให้แบบไม่เบื่อที่จะกลับมาคุยกันอ่ะพี่เจ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่ที่โคชชี่มาคุยอะเขาก็จะเบื่อไม่อยากคุยแล้วเรื่องเดิมๆไม่เปลี่ยนสักที ก็จริงๆเราก็นึกในใจก็มันยังไม่ได้คุยกันให้จบไง <laughs> มันก็ถึงมาที่เดิมอยู่ตลอดไงอะไรอย่างนี้แต่ก็เราก็ไม่ได้พูดไงเราก็จะแบบอืมค่ะฟัง
เออจริง
แล้วรู้สึกยังไงต่อคะแล้วอยากให้มันเป็นยังไงคะแล้วสาเหตุที่แท้จริงเป็นยังไงคะ คือ พอเราเรียบเรียงความคิดไม่ได้มันก็ฟุ้งอยู่ในเนี้ยใช่ไหมคะก็ส่วนมากออมก็จะชวนให้เขียนอย่างที่พี่ชวนเขียนใบคาเมื่อกี้แต่ส่วนมากก็ไม่เขียน
อืม
อืม
เออเนาะ หรือใบคาเรียกอีกชื่อหนึ่งที่บางคนก็อาจจะทำอยู่เนาะเราเรียกว่า ไดอารี่ <laughs> เขียนไดอารี่
ใช่ เขียนไดอารี่
นั่นเอง
ระบายความรู้สึกออกมาแล้วเราก็จะเห็น pattern วิธีคิดเราว่าเรา เป็นแบบเนี้ยอยู่บ่อยๆโกรธเรื่องเนี้ยอยู่บ่อยๆเออบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะคนที่อยู่ข้างๆเราก็ได้ที่ทำให้เราโกรธเรื่องนี้บ่อยๆใช่ป่ะ
อืม
อืม
ก็ แล้วเมื่อกี้พูดถึง อะไรนะเขียนใบคาใช่ไหมเขียนสรุป lesson learn ว่าว่าเราทะเลาะ
เออ เออ
ทะเลาะแล้วเราได้อะไร
อืม
คำว่าได้อะไรในที่นี้ขอย้ำว่า
ค่ะ
พี่เสนอว่ามันต้องแบบเป็นสิ่งดีๆนะ
อืม
หมายถึงว่าเราได้เรียนรู้อะไรที่มันดีๆบ้างจากการทะเลาะกันนั้นอืม
ใช่ อืม
พี่ว่ามันก็จะช่วยได้เยอะ
พี่ เล่าเรื่องนี้ไหมคะที่มีคนมาโค้ชกับพี่อ่ะแล้วแบบสองคนเนี้ยเขาก็เป็นโค้ชด้วยเหมือนกันแล้วแบบทุกครั้งที่เขาทะเลาะกันอ่ะเขาจะได้เห็นแผลได้เห็นปมของทั้งคู่ด้วยกันอ่ะที่พี่มาเล่าให้ออมฟังอ่ะจำได้ไหม
ใช่
ที่ที่แบบที่ที่ที่แฟนแฟนที่เป็นผู้ชายเขาจะแบบ
นะ
not good enough แฟนผู้หญิงจะแบบเป็น not being loved แล้วทุกครั้งที่ทะเลาะกันเขาก็จะคุยกันคุยกันเป็นชั่วโมงอ่ะคุยกันจนกว่าจะจบคุยจนกว่าจะรักกันจนกว่าจะแบบมาจับมือกันมากอดกันได้ก่อนนอนนะไม่ทิ้งข้ามคืนนะเคสนี้ออกมาน่ารักมากเลยนะพี่ที่เล่าไว้ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วจำได้ว่าจำได้ไหมว่าตอนนั้นคุยเรื่องเคสอะไรนะ
อืม
<laughs> เขาทะเลาะเรื่องอะไรกันนะ
เออเขาทะเลาะกันบ่อยนะเหมือนเหมือนแบบเดือนหนึ่งแบบครั้งสองครั้งที่แบบมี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 ต้องทะเลาะกันแล้วแบบมานั่งเคลียร์กันเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ ล่าสุดนี่เหมือนจะแบบ เอ่ออะไรนะเดี๋ยว เออดูสิพี่เล่าให้ออมฟังมาหน่อยนะสองอาทิตย์ที่แล้วแม่ก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องอะไรอะเรื่องรู้สึกแฟนไม่ใส่ใจปะ แบบงอนแล้วแบบไม่ไม่รู้สึกว่าถูกเห็นว่างอนหรืออะไรสักอย่างไหม
อ่า อ๋อเรื่องอะไรเรื่องอะไรก็คือ พอดีเคสนี้ได้ได้โค้ช กับทั้งสองคน อะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็โค้ชที่สองคนอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็
ค่ะ อ่า
พอไปโค้ชก็พบว่าอ๋อผู้หญิงเขากำลังจะคือผู้หญิงเขาว่าผู้ชายว่า ว่า เธอเธอไม่ใส่ใจเธอมองไม่เห็นว่าฉันรู้สึกอะไร
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนผู้ชาย
อืม
ก็ไม่เห็นจริงๆอ่ะ <laughs>
เออเออ
เออ
เออ
คือผู้หญิงก็คาดหวังว่าว่าว่าผู้ชายจะเห็น
ค่ะ
ส่วนผู้ชาย
อืม
เขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วเออคือเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นนะนะ แล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันพอไม่เห็น พอคุยกันไปเรื่อยๆผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ตกลงฉันยังยัง ยังคู่ควรกับเธอหรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือประเด็น
อืม อืมค่ะ
แต่ก็ พบว่ามันเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆจนแบบ โอเคต่างฝ่ายต่างยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น
อืม
เออว่า
ค่ะ
เฮ้ยผู้หญิงก็คาดหวัง ผู้ชายก็ ก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้สังเกตในรายละเอียดเออ คือมันเหมือนผู้หญิงอยู่สูงเนาะผู้ใหญ่ความการสังเกตของผู้หญิงสูง การสังเกตของผู้ชายน้อย มันคือการที่ผู้หญิงก็ลดลงมาผู้ชายก็สังเกตเพิ่มขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม หมายถึงลดความคาดหวังลงมาใช่ไหมคะแล้วผู้ชายก็เพิ่มการสังเกตให้มากขึ้นใช่ไหม
อ่า อืม
แต่โดยธรรมชาติอะผู้หญิงอะจะค่อนข้างจะ sensitivity ดีกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ที่ผิวหนังของผู้หญิงอะค่ะจะมีเส้นประสาทมากกว่าผู้ชายอะแปดเท่า
ใช่
โดยโดยโดยกายภาพอะมันก็มากกว่าอยู่แล้วผู้หญิงจะ
อืม
sensitive กับกลิ่นเสียงรสและสัมผัสได้มากกว่าผู้ชายอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
เขาถึงเรียกว่าถ้าผู้ชายไปแอบมีกิ๊กแล้วก็
เออ
กลิ่นผิด สักเล็กน้อย
ผิดกลิ่น
ผู้หญิงก็จับได้แล้ว
ใช
อะไรเงี้ยใช่ไหม่ กลิ่นอะไรนะผิดกลิ่นใช่ไหม
มีนี่ไง เออผิดกลิ่นอย่างละครอะอะไรนะที่ตอนนี้ที่ที่พี่แอนพี่แอนทองประสมเล่นอะเจอผมเส้นเดียวอะเป็นเรื่องอะเจอผมแบบติดเสื้อแฟนกลับบ้านมาเส้นเดียวจบโอ้โหแบบ
โอ้
กินไม่ได้นอนไม่หลับจนสุดท้ายไปเจอจริงๆว่าแฟนแอบไปมีกิ๊กจริงๆอะแค่ผมเส้นเดียวบางทีผู้ชายเห็นอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะแต่พอผู้หญิงเป็นผู้หญิงอะ
อืม
มันก็จะแบบอืม
อ๋อ
sensitivity ทำงานใหญ่เลยอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโดยธรรมชาติค่ะ
อืม เมื่อกี้ออมบอกว่าอะไรนะ
อืม
ผู้หญิงมีเส้นเลือดมากกว่าเหรอหรือยังไงนะ
ไม่ไม่เซลล์ประสาทรับสัมผัส
เซลล์ประสาท อ๋อเซลล์ประสาทและสัมผัสอืมอืม
อืม อืม ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกันไหมที่ว่า แล้วเอออย่างอย่างหัวล้านอย่างเงี้ย
เออ
ผู้หญิง
เออ
กับผู้ชายอันไหนหัวล้านมากกว่ากัน
แล้วแต่แล้วแต่ปัจจัยค่ะแต่อายุที่เพิ่มขึ้นอายุที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้ผมน้อยลงได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผู้ชายจะมีโอกาสหัวล้านมากกว่าเพราะฮอร์โมน
เออเกี่ยวป่ะ อ๋อมันเป็นเรื่องของฮอร์โมน
ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนใช่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายเนี่ยคือฮอร์โมนเพศชายที่ในผู้ชายจะมีมากในผู้หญิงก็มีฮอร์โมนตัวนี้เหมือนกันแต่ก็จะมีน้อยเพราะมันเป็นฮอร์โมนเพศชาย
อ๋อ
ซึ่งฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เกิดขน
อืม
ทั้งหลายบนร่างกายผู้หญิงที่ขนเยอะคือมีเทสโทสเตอโรนเยอะ
อืม อืม
เออค่ะแต่ว่าในในมนุษย์ผู้ชายเนี่ยเขามีอัณฑะเนาะในการสร้างเทสโทสเตอโรนขึ้นมาซึ่งก็จะเยอะกว่าผู้หญิงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าหากว่ามันเยอะมากๆเนี่ยดีไอไอไอฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนมาเป็น ดี เอช ที คือไดไฮดรอกซีเทสโทสเตอโรนมันจะทำให้เส้นผมเนี่ย
อืม
ฝ่อลงรากผมจะฝ่อลงฝ่อลงแล้วผู้ชายจะหัวล้านได้ในที่สุด ถ้า ดีเอช
อืม
ที เยอะก็จะไปกระตุ้นให้หัวล้านได้เยอะ ค่ะ
อืม
ผู้หญิงก็จะหัวล้านเพราะฮอร์โมน ได้น้อยกว่าแต่ถ้ามีฮอร์โมนเพศชายก็มีโอกาสที่จะหัวล้านได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับผู้หญิงคนอื่นๆที่มีฮอร์โมนน้อยกว่า
อืมอืม
อืม
โอเคอันนี้เราคุยถึงธรรมชาติของ
<laughs> เออ
ร่างกายของฮอร์โมนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะพอเข้าใจธรรมชาติได้มากขึ้นอ่ะพอเราไม่ฝืนธรรมชาติใช่ไหมเราเข้าใจอ่ะเราก็จะทะเลาะกันน้อยลง
อืม
ใช่ไหมวันนั้นที่พี่เล่าอ่ะเออวันนั้นออมก็ เออเข้าใจแล้วถ้าถ้าเออผู้หญิงเขาถ้าถ้าเขารู้ว่าว่าผู้ชายมันแบบธรรมชาติร่างกายมันเป็นแบบนี้อะมันก็ไม่ค่อยเซนซิทิวิตี้อยู่แล้วไม่เออ
อืมอืมอืม
เออ
ใช่ก็ก็คือมันต้องคุยกันไปเรื่อยๆคนจนจน
อืม
เข้าใจ
ใช่
แล้วก็ก็กลายมาเป็น
ใช่
สรุปบทเรียนว่าการการการไม่เข้าใจนั้นเนี่ย ได้ได้เรียนรู้อะไรต่างคนต่างได้เรียนรู้อะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็สรุปแบบ happy ending อืมดี
ใช่ หลวงตาหลวงตาเคยบอกออมว่าเมื่อไหร่ที่เราทุกข์ นั่นแปลว่าเราไม่รู้อะไรบางอย่าง
อืม
อืมแต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยจะไม่มีเรื่องไหนทำให้เราทุกข์ได้เลยบนโลกนี้
อืม
รู้จนถึงที่สุดจะไม่มีทุกข์เลย
อืม
<laughs> ค่ะ อืมแปลว่าเรายังไม่รู้
เห็นด้วยหมดหัวใจเลย
อืม ใช่
แล้วก็อีกการหนึ่งที่นึกถึงก็คือ เชื่อว่าอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่สรุปกันเนาะว่า คือพอหลังจากเข้าใจแล้วอะ
อ่ะ
มันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือตามมาที่ตามมาก็คือ ต่างคนต่างมีการบ้านอะไรที่ต้องไปปรับปรุง ไปไปทำเพิ่มอะไรเงี้ย
ใช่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 
นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก
ใช่ อืมใช่ ใช่ออมเห็นด้วยนะเพราะว่าทุกความสัมพันธ์อะออมว่ามันคือเหมือนกับมันเป็นมันเป็นการเรียนรู้เหมือนการเข้าห้องเรียนเหมือนกันนะ มันคือประสบการณ์ใหม่อะอย่างออมมีเพื่อนที่แบบมีลูกสองคนสามคนอ่ะเขาก็บอกว่าชีวิตการเป็นแม่อะแต่ละวันไม่เคยเหมือนกันเลยมันเหมือนมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้และปรับตัวทุกวัน
อืม อืมจริง
อันเนี้ยออมไม่เคยมีลูกเนาะแต่ออมก็เออเข้าใจได้ว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเด็กเขาไม่เหมือนกันสักวันจริงๆ
อืม
แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์สามีภรรยาพ่อแม่เอ่อพี่น้องหรือแบบเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานออมว่ามันก็คือเหมือนกับไปเข้าห้องเรียนทุกวันแล้วก็เราก็ได้ประสบการณ์กลับมาแก้ทำกันบ้านทุกวันเหมือนตอนเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆเหมือนกันนะแต่ละวันมันไม่เหมือนกันจริงๆ
อืม
เนาะ
อย่างอย่างเอาแค่เราอะเนาะ
<laughs> เออ
เราเองปีที่แล้วกับตอนเนี้ยก็เหมือนคนละคนแล้วอะ
ใช่
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วยิ่งแบบเรากับสิบปีที่แล้วโอ้โหยิ่งแบบแตกต่างเนาะ
มันเหมือน อืม ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นเราเราคงต้องแบบ
่
เขาเรียกว่าเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงของตัวเราและคนอื่นคนอื่นก็เปลี่ยน่เรายังเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช ใช่ คือมันเหมือนกับพอเราได้เข้าใจแบบเนี้ยเราจะไม่กลัวการทะเลาะเลยนะพี่ดีเจ
อืม
มันเหมือนกับเราทำการบ้านไม่ได้อะเราแก้โจทย์เลขแก้โจทย์ฟิสิกส์ไม่ได้อะ แล้วเราก็แบบกลับมาทำซ้ำอะกลับมาหาวิธีซ้ำทำมันซ้ำอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำมันได้ในที่สุดอะ การเจอปัญหามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้มันอาจจะเป็นแค่แบบเกมที่เรายังเล่นไม่ผ่านโจทย์ฟิสิกส์
อืม อืม
<laughs> โจทย์แคลคูลัสที่เรายังทำไม่ได้ก็แค่นั้นเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เออกลับมาฝึกซ้ำ
ใช่ใช่เหมือนเกมที่เราเล่นเล่นสมัยเด็กๆหรืออาจจะตอนนี้บางคนอาจจะเล่นเกมอยู่เนาะ
อืม <laughs> เออ
บางด่านนี่โอ้โห่
ใช
สู้ๆแล้วก็แพ้เริ่มใหม่ <laughs> เริ่มด่านนี้ใหม่
ใช่ใช่ เล่นมาห้ารอบแล้วยังไม่ผ่านเลยเดี๋ยวเอาเหนื่อยแล้วเอาไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นต่ออย่างนี้
อืม
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะตลอดเลย
ใช่ทุกวันทุกวันมันจะเหมือนแบบ เราเจอวิชาเรียนที่มันต่างกันตลอดอะ Art of Living เนอะศิลปะการมีชีวิต
อืม
มีมีของเล่นให้เล่นทุกวันอืม
อืม อืม โอเค
ใช่ไหม
แล้ว ถ้าสรุป ยังไงนะโจทย์คือเออประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ก็คือทะเลาะยังไงให้
ทะเลาะกันยังไงให้รักกันมากกว่าเดิม
อ๋อ
ใช่ไหม เข้าใจไงเข้าใจมันใหม่เข้าใจว่านี่ไม่ใช่การทะเลาะแต่นี่คือการ
อืม
หา the best way หา the best solution หา new solution หา new equator ก็ได้หาสมการใหม่
อืม
หาสูตรลับใหม่ อืมใช่ไหมคะ
อืม
อืม
อันนี้อันประเด็นที่หนึ่งเนาะก็คือหาเวใหม่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
อันที่สองก็คือเราได้เรียนรู้อะไรดี
ใช่
ๆจากการ
มัน
ที่ที่เราเจอโจทย์นั้นเนาะ
ใช่ค่ะ คือออมอะมีความคิดอย่างหนึ่งคือตอนสมัยเด็กๆอะเวลาเราเรียนอะมันก็จะมีการแบ่งเนาะห้องคิงห้องควีนห้องบ๊วยใช่ไหมคะแล้วบางทีไอ้สามกรุ๊ปเนี้ยครูคนเดียวกันสอน
อืม
อืมอย่างสมมติมีห้องคิงสามห้องห้องควีนห้าห้องห้องบ๊วยอีกห้าห้อง อาจจะเป็นครูคนเดียวกันสอนทั้ง สิบสามห้องนี้เลยก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งสิบสามห้องเนี้ยครูเคยบอกว่าครูไม่เคยเอาการบ้านของห้องคิงไปให้ห้องบ๊วยทำเลย
อืม
นั่นหมายความว่าออมจำออมจำประโยคเนี้ยมาตั้งแต่ออมเรียนประถมเลยนั่นหมายความว่า ไม่มีครูคนไหนเอาการบ้านยากให้เด็กไม่ฉลาดทำ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เราเจอโจทย์ยากรู้ตัวเลยอยู่อะเด็กห้องคิง
อืม
เออถ้ารู้สึกว่ามันยากอะรู้ตัวเลยเฮ้ยอยู่ อยู่อยู่อาหัวกะทินะ
อ่าอืมอืม
<laughs> เออเด็กห้องบวยเขาไม่ไม่ได้แก้โจทย์นี้นะอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้ายูไม่อยากทำยูต้องย้ายไปอยู่ห้องบวยหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็มีมุมมองใหม่กับโจทย์เนาะ
ใช่ ใช่
ว่าเรา
ความเชื่อว่า
คู่ควรกับโจทย์ที่ท้าทาย
ใช่เราคู่ควรกับโจทย์ที่ท้าทายแล้วเราจะทำมันได้เพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้ถ้าครูคิดว่าเราจะทำไม่ได้ครูจะไม่ส่งโจทย์นี้มาให้เราแก้แน่
นี่ แล้วถ้าในชีวิตจริงเนี่ยคำว่าครูในที่นี้หมายถึงอะไรอ๋อ
ๆครูในที่นี้ออมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติละกันออมว่าไม่มีครูไหนใหญ่ไปกว่าธรรมชาติแล้วดินน้ำลมไฟเราเอาชนะได้ปะล่ะ <laughs> ลมฟ้าอากาศฤดูกาลแดดเปรี้ยงฝนตกแผ่นดินไหวเราเอาชนะเขาได้ปะล่ะเราได้แค่หนี
อืม อ่า อืมอืม
<laughs> ใช่ปะรู้ก่อนแล้วหนีเออ แต่เราไม่เคยหยุดเขาได้อะ
ตอนนี้ในหัวพี่ไปนึกถึงเรื่อง
เออ
กรรม
เรื่องอะไรนะเรื่องกรรมอ๋อ
เรื่องกรรม
เออ
เป็นโจทย์ที่ให้ให้เราได้ได้ได้เรียนรู้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วพอพอพอคุยเรื่องเนี้ย อย่าอย่าไปโทษใครนะหมายถึงว่าอย่าไปโทษเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ไปโทษใครเพราะจริงๆแล้วกรรมทั้งหลายที่เราได้เรียนรู้อะมันเกิดจากการที่เราสร้างไว้ทั้งนั้น
อืม
เราสร้างโจทย์ไว้เอง
อืม ใช่
แล้วเราก็ เราสร้างโจทย์ไว้เองเราก็เลยได้มาทำโจทย์ที่เราสร้างไว้เองอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้ก็ขออ้างหลวงตาอีกเช่นเคยหลวงตาเคยบอกว่าไม่มีใครทำให้ใครเป็นอะไรได้มีแต่เจ้าตัวนั่นแหละทำให้ตัวเองเป็น
อืม
ทั้งดีทั้งไม่ดี
อืม
เออการที่มีคนมา support เรานั่นคือเราไป support เขามาก่อน
อืม
เออแล้วการที่เราเจอคนมาทำไม่ดีนั่นคือเราไปทำเขาเอาไว้ก่อนด้วยเหมือนกัน
อืม
อืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้นั่นคือสิ่งที่เราทำเอาไว้ก่อนทั้งนั้น ไม่มีใครทำอะไรเราได้เลย
หรือนึกถึงเรื่องการที่เราอ้วนในวันนี้
เออ
มันเกิดจากการที่เรา กินสะสมมาเรื่อย
ได้ เรากินของหวานเข้าไปด้วยตัวของเราเองทั้งนั้นไม่มีใครเอามายัดปากเราทั้งสิ้นอืม
ๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้
หรือการที่เราเป็นริดสีดวงอ่าอะไรเงี้ย มันก็เกิดจากการที่เราไม่กินผักอะไรอย่างเงี้ย
เออเราไม่กินน้ำเราอั้นอื้อเรากินน้ำน้อยเราไม่ออกกำลังกายอืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เราไม่กินไฟเบอร์
จริงๆเราสร้างไว้เองทั้งนั้นเลย
ใช่ เออแล้วเราก็แบบเออดูเหมือนจะคนอื่นทำใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้ารู้จริงๆอ่ะรู้แบบที่หลวงตาแบบหรือหลวงปู่หลวงพ่อท่านรู้เนาะ จะรู้เลยว่าอ๋อแกอะไปทำเอาไว้เองนั่นแหละ
อืม
อืม
โอเค เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ งั้นสรุปแบบนี้ได้ไหมไอ้ที่ทะเลาะทะเลาะทั้งหลายก็เราสร้างไว้เองทั้งนั้นแหละอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องมา
ก็เธอสร้างเออ
เรียนรู้เนาะ
ใช่เธอเคยสร้างโจทย์นี้ไว้เธอก็ต้องแก้โจทย์นี้ด้วยตัวเอง
อืม
อืม
แล้วพอพอแก้โจทย์ก็ได้การบ้าน ที่ต้องไปไปทำต่อ
ใช่ ฝึก
อ่า
จนกว่าจะผ่าน เออออมเคยได้ยินนะหลวงตาเคยบอกออมว่าอะไรก็ตามที่หนีไม่ได้ อย่างสมมติมันแบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเวลาเราโค้ชอะมีปัญหากับแม่มีปัญหากับพ่อมีปัญหากับญาติ
อืม
มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนีไม่ได้อะพี่ถ้าเป็นแฟนกันมันก็เลิกได้ใช่ไหมเป็นเพื่อนกันก็เลิกคบได้แต่พอมันเป็นปัญหาที่อยู่ในครอบครัวและใกล้ตัวขนาดนั้นอะพรุ่งนี้แบบไปลาออกไม่ขอเป็นลูกกันแล้วไม่ขอเป็นแม่ลูกกันแล้วมันทำไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหมคะคือพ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 อมันไม่ได้อะพอมันอยากหนีไม่ได้
อืม
นั่นคือต้องสอบให้ผ่าน
อืม
ยังไงก็ต้องเอาให้ผ่านให้ได้ในที่สุด
แปลว่าอันนี้เป็นโจทย์พิเศษ
อืม เป็นโจทย์พิเศษ
อืม
มันเหมือนกับท่านบอกว่ามันเหมือนกับมันคือ thesis อะเป็นวิทยานิพนธ์อะที่จะต้องทำให้จบเพื่อที่จะเอาปริญญา
ไม่งั้นไม่จบ
มาให้ได้อะ
อืม
ใช่ไม่งั้นไม่จบมันเหมือนกับเป็นภารกิจชีวิตอะเราเกิดมาร้อยปีเพื่อที่จะมาแก้โจทย์เนี่ย
อืม
อืมอะไรประมาณนั้นอะ
เนาะ
อืม
โอเคอะ
เคลียร์ไหม
อ่ะ
อืม
ก็เชื่อว่า ท่านที่มาฟังตอนนี้ก็น่าจะคลิปนี้น่าจะโอเคเนาะได้ได้ได้ไอเดีย
ใช่ น่าจะได้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการไม่เข้าใจกันเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งว่ามันคือความท้าทายที่เราที่มันจะทำให้เราเก่งขึ้น แล้วทำให้เรารักกันมากขึ้นถ้าเรามองมันในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเราไม่เบื่อเนาะที่จะที่จะทำความเข้าใจมัน
อืม
ในที่สุดเราจะเข้าใจมันได้มากขึ้นแล้วได้ประโยชน์จากมันในที่สุดนะถ้าเราหามันเจอ อืม
แล้วก็เป็นหงอคงที่อัปเกรด
เออ ใช
เก่งขึ้น่ เมื่อ
ใช
เมื่อเมื่อ่ เจอ <laughs> เจอโจทย์ที่ยาก อะไรเงี้ย
ค่ะก็แล้วก็เป็นเชื้อดื้อยาที่สามารถส่งต่อภูมิปัญญา การสามารถเอาชนะยาฆ่าเชื้อให้กับเพื่อนรุ่นต่อไปได้นี่
อืม
อืมแต่ว่าถ้าเครียดมากผมร่วงก็นี่นะคะลาลีน่าหรือซื้อไปใช้ได้
เออ
ออร์แกนิก ปลอดภัยนะคะได้ผลด้วยนะ โอเค
ใช่
ครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการฟังเราสองคนโม้กัน <laughs> นะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรอยากให้เราชวนกันเมาส์อีกก็ก็ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าฟังแล้วชอบไม่ชอบได้ประโยชน์ยังไงอยากจะมีไอเดียก็มาแชร์กันได้นะคะ ก็
หรืออยากให้เล่าอะไรนะประเด็นไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ลองเสน่อดู
ใช ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม